โอเคครับ มาต่อกันในตัวที่สองนะครับสำหรับการเปิดปีของทาง AP Property พี่โจสวัสดีครับ
สวัสดีครับบอมครับ สวัสดีครับท่านนักลงทุนทุกท่านครับ
เชิญเลยพี่โจ
ก็เมื่อวานนี้นะครับ AP ก็มีการประกาศ Pre-sale ปีที่แล้วออกมานะครับ ซึ่งก็ถือว่าอาจจะต่ำกว่าที่เราแล้วก็ตลาดคาดไปนิดนึงนะครับ ซึ่งจากข้อมูลตรงนั้นเองเนี่ยเราก็ได้มีการมาปรับประมาณการนะครับกำไรในส่วนของตัว AP นะครับในช่วงสามปีนี้ลงนะครับ แล้วก็ทำให้ในส่วนของ target price เนี่ยปรับตัวลดลงมาเหลือ เก้าบาทเก้าสิบ จากเดิมที่ สิบบาทสิบ นะครับ จริงๆก็ยังเป็น outperform อยู่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าดูราคาหุ้น AP เนี่ยก็เช่นเดียวกับ property developer อื่นๆ ซึ่งช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราคาหุ้นก็ค่อยๆปรับตัวลดลงมาตาม สภาพการแข่งขันที่รุนแรง แล้วก็ในส่วนของเอ่อ demand ของบ้านที่ดูว่าจะ soft ลงไปนะครับในไตรมาสที่สี่นะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยราคาปิดก็ซื้อขายบน พี อี ปีนี้ประมาณสัก สี่จุดเก้า เท่า แล้วก็
อืม
dividend yield ระดับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็คิดว่า ในภาพของ long term investor เนี่ยระดับตรงนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่ดูดี แล้วก็ถ้าเกิดว่าราคาหุ้นอาจจะมีคล้ายๆกับ selling pressure ต่อเนื่องมาจากเรื่องเมื่อวานนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องผลประกอบการใน quarter ที่สี่ ที่ณตอนนี้เราก็มองว่ามีโอกาสที่จะติดลบ ทั้ง year on year Q on Q แล้วก็ทำให้ปีที่แล้วเนี่ยจริงๆเราก็เราก็ทำอยู่แล้วนะครับว่ากำไรปี สองสี่ จะต่ำกว่า ปี สองสาม เนี่ยก็จะลดลงไปอีกนิดนึงเนี่ยเราคิดว่าเป็นโอกาสในการทยอยสะสมมากกว่าที่จะมาขายอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าจริงๆถ้ามาดูในรายละเอียดของ AP แล้วเนี่ย หนึ่งเนี่ยข้อดีคือ balance sheet นี่แข็งแกร่งมากนะครับ ดี อี แบบจุดหกจุดเจ็ดเนี่ยประเด็นปัญหาทางการเงินไม่มีนะครับสองก็คือโครงการมีค่อนข้างครอบคลุมเยอะมากนะครับแล้วก็อยู่ในทุก segment นะครับสาม backlog คอนโดปีนี้เนี่ยก็จะมีไม่น้อยกว่าปีที่แล้วสำหรับโครงการที่แล้วเสร็จนะครับแล้วก็การที่ demand ของคอนโดเริ่ม turn ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ดัน ในส่วนของผลประกอบการว่าได้ เพราะฉะนั้นด้วยฐานที่ต่ำในปีที่แล้วหลังจากที่เขาทำ all time high มา สี่ ปีติดต่อกันสำหรับตัว bottom line ปีที่ปีที่แล้วก็น่าจะ correct ลงมาสร้างฐานใหม่เนี่ยเราคิดว่าปีนี้ AP ก็ยังอยู่ใน pace ที่น่าจะ สามารถ deliver positive earning growth ได้นะครับ ก็ยังเป็น outperform นะอันนี้ถ้ามาดูในรายละเอียดที่บอมโชว์ขึ้นมาเนี่ยไตรมาสที่สี่ก็ Pre-sale เก้าพันสองร้อย ติดลบไป สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Q on Q แล้วก็ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เกิดจาก สอง เหตุผลก็คือ หนึ่ง ในมุมของ demand ในไตรมาสที่สี่นะครับ ก็ soft ลงไปเยอะโดยเฉพาะแนวราบ ซึ่งถ้าเกิดเราตามกันมาเนี่ยในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเราก็ มีการรายงานตัว Pre-sale ของแต่ละ Developer แล้วก็มีการค่อยๆ fine tune ตัว earnings ลงมาตามสถานการณ์ที่มันมีอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับกับสองเนี่ย AP มีการเลื่อนการเปิดตัวโครงการใหม่ในไตรมาสที่สี่ โดยเฉพาะแนวราบเนี่ยออกไปเยอะมาก คือเยอะมากแบบหมื่นล้านอ่ะ จากทั้งปีที่จะเปิด
อืม
ห้าหมื่นแปดพัน นะครับไตรมาสสี่เลื่อนไปหมื่นล้านก็เหลือ สี่หมื่นแปดพัน มันก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งซึ่งก็คงถ้าเปิดมาก็คงได้ยอดแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ดีเท่าบริษัทอยากจะได้ก็เลยอาจจะดีไซน์ที่จะเลื่อนไปซึ่งหลายๆโครงการก็มาเปิดมกรากุมภานะครับไม่ได้เลื่อนไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูตัวเลขทั้งปีก็เลยจบที่ สี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อย ติดลบไป เก้าเปอร์เซ็นต์ year on year สำหรับตัว Pre-sale นะครับแล้วก็คิดเป็น แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของทั้งปีนะครับเพราะฉะนั้นจากเรื่องตรงนี้สถานการณ์แบบนี้แล้วก็ในมุมของของผลประกอบการแบบนี้เนี่ยเราคิดว่า business plan ของ AP ที่ ปกติจะประกาศหลังประกาศงบนะครับน่าจะเป็นช่วงปลายเดือนกุมภาเนี่ย จะออกมาในโทน conservative คือเหมือนกับ
โอ้โฮ
การเปิดตัวโครงการใหม่คงจะไม่ได้แบบกลับไปแบบ ห้าหมื่นแปดพัน หกหมื่น เหมือนปีที่แล้วเพราะว่าไอ้สิ่งที่เปิดมาเนี่ยมันไม่ได้ดีเท่ากับสิ่งที่บริษัทอยากได้จริงๆ Pre-sale ถ้าดูเนี่ย
อืม
มันห่างไปจากเป้าหมื่นล้านเลยนะบอมถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็หมายความว่า
พี่โจ้ครับพี่โจ้แตะนิดหนึ่ง ขออนุญาตแทรกนิดหนึ่ง คำว่า conservative ของพี่โจ้เนี่ย
ได้
มันคือ สาม ไหม หรือยัง สี่หมื่น หรือยัง ห้า ต้น ๆ คำว่า conservative คือตัวเลขประมาณไหนพี่
ณขณะนี้เราคิดว่าน่าจะพอๆกับปีที่แล้วประมาณสักสี่หมื่น
โอเค
ปลายๆนะครับ สี่หมื่นแปดพันสี่หมื่นเก้าพัน
อืมโอเค
บวกลบแถวนี้ก็คือ conservative คืออย่างปีที่แล้วตั้งเป้า ห้าหมื่น ห้าหมื่นเจ็ดพัน ถูกไหมครับเนี่ยเอ่อโทษทีเปิดเปิดตัว
อืม ๆ
ห้าหมื่นแปดพัน สุดท้ายออกมาลงมาเหลือ สี่หมื่นแปดพัน Pre-sale ตั้งเป้า ห้าหมื่นเจ็ดพัน ออกมาได้ สี่หมื่นหกพัน เพราะฉะนั้นมันหายไปประมาณสักสักหมื่นล้านเนี่ยแสดงว่าไอ้สิ่งที่ที่เขาตั้งใจเนี่ยมันมันเหมือนกับ speed มันไม่ได้มาตามนั้นเพราะฉะนั้นเขาไม่จำเป็นที่ต้องเร่ง เอ่อมามาคล้ายๆกับใส่เงินลงไปบนตลาดที่ยังไม่ได้ดีมากนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อคิดว่าน่าจะเปิดประมาณนั้นแล้วก็ Pre-sale ก็คงตั้งเป้า growth ไม่ได้เยอะมากรวมถึงในมุมของรายได้ แล้วก็กำไรเนี่ยก็คงจะเป็นในโทน positive แหละ หมายถึงว่า growth เป็น positive แต่ว่าเป็นเดาว่านะ mid mid single digit ห้าหกเปอร์เซ็นต์ เดาเดาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นในมุมของตัวนี้ก็เลยจะทำให้
อืม
ในแง่ของตัว visibility ของการที่เป็นไปแบบนั้นเนี่ยเป็นไปได้นะครับบนฐานที่ลงมาเยอะมากของกำไรแล้วก็ของที่มีอยู่ในมือเยอะแล้วก็คอนโด backlog ที่ก็จะโอนเพิ่มเติมเยอะไม่เหมือนบาง developer ที่ปีที่แล้วมีคอนโดโอนเยอะปีนี้คอนโดเหลือน้อยมันอาจจะทำให้งานที่เขาจะโตเนี่ยมันยากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นรวมๆแล้วเนี่ยเราก็คิดว่า short term อาจจะมี sentiment ที่ไม่ได้เป็นบวกมากนักจากเรื่อง pre-sale จากเรื่อง earnings นะครับแต่ว่าวันที่คน turn interest มาที่ในมุมของ growth ในปีนี้เอง เราก็คิดว่า AP ก็เป็นหนึ่งในในไม่กี่ developer ที่น่าจะสามารถ deliver ในเชิงของ growth ได้บน pricing ที่หมายถึงว่าราคาหุ้นที่ไม่ได้สูงนะครับแล้วก็ dividend yield ที่ดีแล้วก็ความสบายใจทางการเงินครับผมครับเป็น outperform เหมือนเดิมนะครับ
อืม
target price เก้าบาทเก้าสิบครับ
โอเคครับ แล้วผมไหนๆพี่โจพูดถึงเรื่องนี้แล้วแล้วกันนะครับ จริงๆผมจะเตรียมไว้ใน part กลยุทธ์นะ แต่ไหนพี่โจมาแล้วผมชวนพี่โจคุยต่อเลยดีกว่า ขอไม่เกินสักห้านาทีนะครับ จริงๆเนี่ยเอ่อผมแนะนำให้ดูนะครับว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแบงก์ชาติได้มีการออก minutes นะครับก็คือเป็นเหมือน Fed minutes เวลาออกการประชุมธนาคารกลางต่างๆทั่วโลกเนี่ยเขาก็จะมีบทสรุป ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีความน่าสนใจอยู่สองเรื่องนะครับ นั่นก็คือเอ่อล่าสุดปิดปีเนี่ยนะครับแบงก์ชาติเนี่ยเขาก็ได้มีการแบ่งกลุ่มธุรกิจในเรื่องของสินเชื่อนะครับว่าสินเชื่อตอนนี้ที่มันเริ่มฟื้นตัวได้ดีเนี่ยนะครับนั่นก็คือภาคบริการภาคท่องเที่ยวนะครับเริ่มฟื้นละนะครับแต่ว่าสินเชื่อที่ยังฟื้นตัวช้านะครับนั่นก็คือยานยนต์กับอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งอันนี้ชัดเจนมากก็คืออ่าของเราเนี่ยมันไปกระจุกตัวอยู่ในรถยนต์สันดาปนะครับซึ่งปริมาณการขายปริมาณการผลิตทุกอย่างมันก็เริ่มลดลงนะครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้น่ากังวลเพียงแค่รถยนต์ด้วยนะชิ้นส่วนรถยนต์ก็อันตรายด้วยเพราะว่าเราพูดกันง่ายๆเลยคือรถยนต์สันดาปเวลามีเวลาผลิตรถยนต์คันหนึ่งอ่ะมีชิ้นส่วนเนี่ยหลักพัน นะครับหลักพันชิ้นส่วนหรือบางทีคือเป็นหลักหมื่นเลยนะเป็นเป็นเป็น fragment ออกมาเนี่ยแต่รถยนต์ อี วี เนี่ยชิ้นส่วนมันเหลือเพียงแค่หลักร้อย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนบริษัทที่ ผลิตรถยนต์โดนไปแล้วไอ้ชิ้นส่วนรถยนต์ก็ต้องระวัง นะครับซึ่งอันนี้ชัดเจนว่า loan growth ไม่โตเลยสีแดงชาร์จความต้องการกู้หายไปหมดพัฒนาการแย่ลงด้วยนะครับส่วนเรื่องของอสังหาเนี่ยนะครับทางทางแบงก์ชาติเนี่ยเขาก็ประเมินเลยว่ามันก็ยังฟื้นตัวไม่เต็มที่นะครับซึ่งก็เห็นจากตัวชาร์ตเนี่ยก็จะสังเกตได้เลยว่ามันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับแล้วก็ถ้าเรามาดูจากในเรื่องของไม่ใช่เพียงแค่ loan growth ใหม่เข้าไปแต่ดูจากในเรื่องของตัว เอ็น พี แอล นะครับก็ เอ็น พี แอล ของอสังหานะครับสูงสุดเลยพี่โจ
อืม
ตัวเลขนี้ผมก็เพิ่งเห็นนะเนี่ยผมเพิ่งเปิด
ครับ
minute ดูแล้วผมระหว่างที่พี่โจพูดเนี่ยนะครับอันนี้เป็นตัวเลขของแบงก์ชาตินะครับก็คือดู เอ็น พี แอล สินเชื่อในระบบเนี่ยนะครับ คนที่คิดว่ารถยนต์เนี่ยมันแย่แล้วนะครับบัตรเครดิตแย่แล้วเฮ้ยคุณดูอสังหา สูงสุดเลยนะ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน ก็คือก็ก็ก็ใช้คำว่ามันก็เหนื่อยอยู่นะณตอนนี้ นะครับแล้วก็จริงๆเราพูดถึงเรื่องของการส่งผ่านอัตราดอกเบี้ยนิดนึงก่อนดีกว่าเพราะว่าเวลาการเข้าถึงสินเชื่ออสังหาเนี่ยบางทีมันก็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 แตกต่างกันนะบางคนเข้าถึงสินเชื่อดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ บางคน เอ็ม โอ บางคนเป็น เอ็ม แอล อาร์ ลบเนี่ยแต่เรื่องของการส่งผ่านอัตราดอกเบี้ยของเงินกู้ของธนาคารพาณิชย์เนี่ย นะครับเมื่อเทียบกับในช่วงปีหกห้า หกหกที่เป็นชาร์ตสีฟ้านะครับลงมาเป็นชาร์ตสีน้ำเงินเนี่ยนะครับดูเหมือนการส่งผ่านของอัตราดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยนะครับมันไปส่งผ่านผ่าน เอ็ม อาร์ อาร์ ที่ สินเชื่อบางกลุ่มเนี่ยได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาลงแต่ดูเหมือน เอ็ม แอล อาร์ เนี่ยยังไม่ค่อยชัดนะครับทุกคน อ่ะอันนี้คุณต้องดูก่อนนะว่าการเข้าถึงสินเชื่อของแต่ละคนเนี่ยอยู่ในแบบไหนไอ้ของ
อืม
เอ็ม อาร์ อาร์ เนี่ยอันเนี้ยเข้าถึงสินเชื่อเพิ่มมากขึ้นจากดอกเบี้ยที่มันลดลงก็คือคนได้ benefit จาก บี โอ ที rate cut แต่บางอันไม่ได้ประโยชน์ นะแต่ผมคงไม่ได้สามารถบอกแล้วก็พูดแทนแบงก์ชาติได้นะครับว่า segment ไหนไม่ได้ประโยชน์ผมผมยังยังไม่ได้อยากไป ahead the curve แบบนั้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี้ยก็เป็นการอธิบายภาพให้เห็นภาพว่า สองศูนย์สองห้า yearly strategy เน้นอีกครั้งหนึ่งเมื่อ สอง เดือนก่อนที่เราพอร์ตบานมาที่เราบอกว่า SET SET จะไปไหนหรือไม่ไปในปีนี้ จี ดี พี จะโตไม่โตเนี่ยคุณไม่ต้องไปดูเรื่องอื่นเลย คุณดู loan growth ดีๆ และอันนี้ก็จะเป็นการตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับกลับมาที่พี่โจนิดนึงครับผมถามนิดนึงพี่โจว่าโอเคตอนนี้มันก็ยังไม่ได้มีอะไรดูดี แต่ว่าถ้าเรานับในแง่ของ competitor ครับพี่อยากถามพี่โจนิดนึงว่า
ครับ
พี่คิดว่าในสถานการณ์แบบเนี้ย พี่คิดว่าใคร ดูเอาตัวรอดยาก ใครดูประคองตัวเองได้ เพราะว่าก่อนที่เราจะไปดูปันผลเนี่ย ผมขอดูนิดนึงว่า make sure ว่า capital ไม่ loss แล้วกันนะ เอา capital square นะ ไม่ต้องเกณฑ์ก็ได้นะ ก่อนที่จะเอาปันผล แต่เอาตัวเองว่าเอาตัวเองรอดได้อะพี่โจคิดว่าสถานการณ์แบบนี้ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย ตัวไหนรอดได้พี่
ครับ จริงๆที่ที่ เอ็น พี แอล เพิ่มขึ้นสูงเนี่ยมันก็เป็นอีกอีกมุมนึงนะที่อาจจะทำให้แบงก์เนี่ยระมัดระวังในการปล่อยสินเชื่อมากขึ้น
อืม
แล้วก็ทำให้ในแง่ของ rejection rate ก็ยังคงอยู่สูงอยู่นะครับบน household debt to จี ดี พี ที่ก็ยังสูงเพราะฉะนั้นมันก็ turn ขึ้นมาแต่ว่าก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องมีการ restructure หรือปรับตัวเลขอะไรตรงนี้พยายามลงมาหรือเปล่าเหมือนรถยนต์ก็จะมีเงื่อนไขพิเศษนู่นนี่นั่นที่ที่แบงก์ชาติเข้ามา adjust นะครับก็เดี๋ยวตรงนั้นคนละเรื่องกัน
อืม
กลับมาที่ที่คำถามของบอมเนี่ยจริงๆถ้าดูตัวเลขในไตรมาสที่สี่เองเนี่ยก็ส่วนใหญ่ของหลายๆบริษัทเนี่ย pre-sale ก็ติดลบหมดก็คือเป็นไปตามภาวะเศรษฐกิจนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะโฟกัสก็คือในส่วนของตัวที่เป็นแนวราบจริงๆคอนโดมันก็มันก็เห็นชัดนะว่าเปิดใหม่หลายๆโครงการทำได้ดีนะครับทั้งของ
อืม
ซี รี เอส ซี หรือว่าศุภาลัยเองในหลายโครงการนั้นก็แต่ว่าพอชั่นมันอาจจะยังไม่ได้ไม่ได้ใหญ่มากแล้วการรับรู้รายได้อาจจะไม่เร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวราบเป็นสิ่งที่โฟกัสเพราะว่ามัน turn มาเป็น revenue ได้เร็ว กลายเป็นว่าแสนสิริมียอดขายโครงการแนวราบที่โดดเด่น
อืม
นะครับในส่วนของ quarter ที่สี่นะครับถ้าใครตาม case forward มาเนี่ยแล้วก็หรืออาจจะเป็น report ของทางกสิกรเองก็จะเห็นว่าตัวเลขยอดขายของแสนสิริโดยเฉพาะแนวราบเนี่ยปรับตัวดีขณะที่รายอื่นเกือบทุกรายเลยนะครับมีการหักหัวลงหมดนะครับแม้ว่าจะเป็นรายใหญ่ ก็ตามนะครับอันนี้อาจจะเห็นภาพชัดว่าการแข่งขันในตลาดรุนแรงนะครับสิริก็เป็นหนึ่งคนที่ใช้ pricing strategy ใช้ marketing strategy ที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ พอเวลาทำแล้วเนี่ยแสนสิริเป็นคนที่ได้นะครับลูกค้าหันไปเลือกเขา ในสัดส่วนที่ที่ที่มากกว่าในส่วนของคนอื่นก็เลยทำให้เขาเนี่ยมี growth ได้ในเชิงของ low rise เพราะฉะนั้นภาพมันชัดขณะที่ตัวอื่นๆเนี่ยคนที่ประคองตัวได้ก็คงจะเป็นรายใหญ่แม้ว่าจะมีการลดลงแต่ยอดขายก็ยังอยู่ในระดับสูงนะครับทั้ง AP ทั้งตัว เอส ซี ทั้งตัว ตัวศุภาลัยเองนะครับก็ยังอยู่ได้ในระดับที่สูงพอประมาณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกนั้นเนี่ยคนอื่นๆเนี่ยก็อาจจะดูดู pressure จากตลาดตรงนี้ที่มากขึ้นก็เหมือนกับว่าก็เอาตัวที่หายไปเนี่ยไปเข้าที่แสนสิริหมดนะเพราะถ้าเกิดจะเรียงมาเนี่ยหลักๆตัวใหญ่ๆ ที่มีโครงการที่มี coverage ทั้งในเชิง location แล้วก็ segment ที่กว้างรวมถึงความมั่นใจของผู้ซื้อในแบรนด์เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะใครทำแบรนด์มาอย่างต่อเนื่องแล้วอยู่ในสายตาของทางผู้บริโภคเนี่ยก็จะเป็นคนที่ได้รับผลตอบรับที่ยังดีอยู่แม้ว่าสถานการณ์ภาพตลาดดูไม่ดีนะครับเพราะภาพมันก็จะเป็นแบบนี้ครับครับ
อืม